เอาเลย
ประเด็นร้อนชั่วคืนเมื่อคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยค่ะกระแส
เฮ้ยแบบไม่ได้ตั้งใจปกติคือไม่ได้คิดอะไรด้วยไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรด้วยนะแบบว่าทำรายการมาก็คืออัดเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราไปถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีรายการออนไลน์
อืม
support แล้วตัวเราเองกว่าเราจะว่างอะไรเงี้ยมันก็จะว่างหลังเที่ยงคืนทุกวันอ่ะ
อืม
แล้วจะมีใครที่แบบมานั่งรอเราถ่ายเที่ยงคืนได้อะไรเงี้ย
อืม
จนวันนึงทุกคนก็แก้ปัญหาด้วยกันเอาละขึ้นรายการนี้เลยแล้วกัน
อืม
ก็ที่จริงทำมาเมื่อวานอยู่ดีๆก็เอาจากแม่ลีน่าต้องขอขอโทษแพรรี่กับขอโทษแม่ลีน่าทั้งคู่อันนี้ต้องขอโทษทั้งคู่จริงจากที่แบบว่าวันนั้นน่ะเราจะถ่ายของสองเทปอยู่แล้วก็บ้านมันก็จะแบบมีห้องหลายห้องอ่ะนึกออกป่ะก็ให้คุณลีน่าจังอยู่ตรงนู้นปรากฏว่าตอนจบอ่ะทีมงานบอกเฮ้ยขอไลฟ์หน่อยห้าสี่สามสองโอ้โหแม่ลีน่าเขาก็เล่นใหญ่อยู่แล้วเขาเล่นแบบสี่สามสองแบบบางคนถามว่าโอ้โหทำไมเล่นใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็รู้นะว่าเวลานางเล่นแล้วเบรกไม่อยู่อ่ะ
อืม อืม
นางเล่นแล้วแบบว่าเบรกไม่อยู่ก็เข้าใจนางนะแต่ก็แพรรี่อ่ะเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะใครไปจับหัวเขาเนี่ยเขาเขาพูดแม่อย่าเล่นผมหนูเลยอันนี้คือเขาพูดกับแม่ส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าเหมือนประมาณหนังไปเล่นหนังพี่พจน์ใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะ
แล้วโดนกระชากวิกนางบอกอันนั้นน่ะคือมีการเตรียมมาก่อนมันมันหนังแต่หมายถึงว่าอันเนี้ยอยู่ดีๆเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะเว้ยเหมือนกับมันจะกอดลากันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็แบบช่วงที่แบบคิดว่ากำลังไลฟ์อยู่คงไปดึงแล้วหลุดจริงๆก็รู้เลยว่าแพรรี่แบบ
อืม อืม อืม
อืม
น้ำตาไหลเลยอะไร
วินาทีนั้นเราคือช็อกตกใจ
คือ
ช็อกบ้าใครจะไม่ช็อกล่ะ
อืม
ช็อกแบบว่าเฮ้ยมันทุกอย่างมันจะจบดีๆอ่ะ
อ่าฮะ
จบแบบแบบไม่ไม่ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
คือคือตอนนั้นพี่แพรรี่เขาร้องไห้เลย
อืม
นางก็เดินไปนางไปร้องไห้ในห้องน้ำ
ใช่
ร้องไห้ร้องไห้ อืมอืมอืม
เหมือนไปแบบไปฮึบในห้องน้ำ
ไปเฮ้ยคือแบบว่า
อืม
คือมดดำมารู้อีกทีคือลูกน้องมดดำวิ่งออกมาบอกว่าเฮ้ยแม่พี่แพรรี่เขาเขาร้องไห้เราก็แต่ตอนนั้นคือช็อกอยู่แล้วรู้ว่าแบบ
อืม
รู้รู้รู้ว่าแบบว่ามันหนักแล้วอะไรเงี้ย
เขาไม่ชอบ
อืม
อืม
เราก็เลยเรียกพี่ลีน่าบอกพี่ลีน่าขอคุยด้วยหน่อยสิอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
มันจะตอนนี้เขาไลฟ์อยู่นะตอนที่ในระหว่างที่แพรรี่ไลฟ์แบบเพราะบ้านแพรรี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลกับบ้านมดดำไง
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ในระหว่างที่เขาไลฟ์อยู่อะทุกคนก็แบบเอ๊ะเอ๊ะว่าจะบอกมันจะบอกพี่ลีน่าไงเพราะว่าพี่ลีน่าก็ต้องถ่ายต่อไปใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อืม
มันบอกเอางี้มันดำตัดสินใจบอกเองแล้วกัน
อืม
อืม
ว่าเนี่ยต้องขอโทษเขานะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเราไม่ได้มาเคลียร์ใจกันสามคนด้วยกันไม่
ไม่เคลียร์จะไปเคลียร์เพราะว่า ตัวเราเองก็ต้องทำงานใช่ไหมล่ะ
อา
อืม
แล้วก็ มดดำมารู้อีกทีคือกำลังเปลี่ยนชุดอยู่แล้วก็แพรรี่เขาไลฟ์ไปแล้วอะไรเงี้ย
แพรรี่ไลฟ์อืมตอนนั้นเรา
อืมๆ
อย่าง
เราก็รู้เลยใช่ไหมคะว่า มันเป็น เอ่อ สิ่งที่เขาไลฟ์มันก็คือ มันก็สมควรที่เขาจะต้องออกมาไลฟ์อะไรแบบนั้น
ก็ใช่อ่ะ
อืม
อืม
ก็เขาก็ไม่ผิดอ่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าเขาพูดคำหนึ่งที่เราก็สะอึกกันนะว่า
อืม
หัววิกของเขาก็เหมือนหัวครูเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ไปดึงเขาเขาก็รู้สึก
อืม
อืม
คุณลีน่าจังเขาก็บอกว่าว่ามันก็คือการแสดงแต่เราก็ไม่รู้ว่า โอ้โหมันมันไม่ มันไม่รู้ว่าจะแสดงเพราะมันไลฟ์อยู่อ่ะ
อา
อา
ก็คือยืนยันว่าไม่มีการจัดฉากเรียกเรตติง
มันแต่
อืม
อืมอืมไม่ไม่เคยจัดฉากอยู่แล้วมั้งคะชีวิตนี้คือแบบ
อืม อืม
ถ้าจัดฉากอย่างนั้นคงไม่จัดฉากเพราะมันชอบอยู่เฉยๆ
อืม
มดดำไม่ได้ชอบอยู่แบบโอ้โหแบบก็รู้จักมดดำ
อืมๆ
อย่างสถานการณ์ตอนนั้น
อยู่
ก็คือคุณแพรรี่ก็ถ่ายรายการจบไปยังคะ ที่เขากลับเลย
จบแล้ว
อ๋อ ก็เหลือแค่
คือประเด็นน่ะคือนางจบแล้วแต่นางอะหวังดีกับเราด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
พี่มดไลฟ์สิเดี๋ยวหนูช่วยแชร์แชร์ในเพจให้
อืม
อ๋อ
คือความหวังดีของนางเราถึงรู้สึกผิดทั้งคู่นึกออกป่ะ
อืม
อืม
ถามว่าอันนั้นใช่คอนเทนต์มันไม่ใช่คอนเทนต์คือปรากฏว่าเหมือนกับเหมือนรายการใหม่อ่ะมดดำก็พูดกับทุกคนว่าพูดคือเรื่องแล้วพูดว่า เฮ้ยถ้าสาม อี พี แล้วมันไม่มีคนดูเรากลับไปทำของเราเหมือนเดิมเราอยู่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
อาๆ
สองทุกคนก็เลยถึงบอกว่ามดดำไม่รู้จะอะไรได้แต่ขอโทษทั้งคู่เพราะทั้งทั้งคู่อ่ะ
อืม
อยากจะช่วยไลฟ์ให้
อืม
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 ไลฟ์ในเพจของตัวเองอย่างเงี้ย
อืม แต่สุด สุดท้ายแล้วพี่ลีน่าก็มาขอโทษกับทางพี่มดดำว่าเขารู้สึกผิดคืนนั้น
ก็มดดำก็เอาคลิปลงใน TikTok นั่นแหละที่เราคุยวันนั้นน่ะ
อา อา
อืม
อา
แต่วันนี้เมื่อเช้าเห็นเขาบอก
แต่เมื่อเช้ามา
เอาไลฟ์
แต่พอมาพอ
ใหม่
พอมาไลฟ์ก็กลายเป็น เป็นอีก
เป็นอีกเรื่องนึงเลย
เออใช
เป็นอีกคนหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่
่
เลย อืม เขาก็บอกทุกอย่างมันไม่ใช่การ ส มันคือการแสดง แล้วเขาก็แบบเขาไม่ได้รู้สึกผิดด้วยอะไร
ว่า
แต่ แต่ที่เขาพูดกับพี่มดดำ เขาพูดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิด เขาก็บอกว่า คือมดดำว่าตอนที่นางคุยกับมดดำอ่ะนางคงช็อก
อืม
อืม
อืม ๆ
เอาจริงๆนะนางคงช็อกแล้วนางคงกลับไปบ้านแล้วนางเพราะมันไลฟ์เมื่อไหร่นะเมื่อเช้า
เมื่อใช่เมื่อกลางวัน
ใช่ เมื่อกลางวัน เมื่อกลางวันบ่าย ๆ
นางก็คงจะสละตะเราคงจะไลฟ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อื
อืม
ม ๆ อ๋อ
แล้วจริงๆพอเราเป็นคนกลางเราจะต้องไป
ช็อก เคลียร์ทีหลังไหม?
คุยกับแพรรี่คุยกับลีน่าจังอีกรอบ
เออ
ยังไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะ
หนึ่งไหม
อืม
เพราะว่า
เราก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
เหมือนเราทำรายการเราจะรู้ว่าคำตอบคืออะไรจบ
อื ม ๆ ๆ
แต่อันเนี้ยคือแบบ เช้ามายังคุยกับพี่ต้นชนพี่อะไรเกิดขึ้นวะพี่พี่เราเราทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อืม อืม
เช้ามาอู้ทวิตเตอร์พี่พี่ทัวร์ลงหนูก่อนหรือเปล่าอย่างแรกหนูไม่เกี่ยวข้องนะเรื่องเนี้ย
อืม
ปรากฏก็บอกว่า มันกลายเป็นแบบว่า TikTok เต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็งงก็ยังงงยังคุยกับไอ้ปาล์มอยู่ปาล์มเราทำอะไรกันวะอะไรเงี้ย
อืม
จริง ๆ เรากลัวมีผลกระทบถึงมดดำไหม บางคนก็จะมองในแง่มุมว่า เฮ้ย ทำไมมดดำยังให้พื้นที่กับ
คนแบบนี้
อ่ะ
คนแบบนั้นอยู่
ฟังมาดำนะ
อา
อืม
คือวันนั้นอะเริ่มจากแต่ตีท้ายครัวปรากฏว่าตัวเองอะเป็นคนไปรับปากเขา
อืม
ว่าเออแม่เดี๋ยวหนูหางานให้นะอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึก
อืม สงสาร
อย่าอันนี้ความส่วนตัวนะ
อ่า
เห็น นางบอกว่านางข้าวนางก็ต้องเอามาอุ่นกินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืมอืม
ก็ไปสัญญากับนางไงแล้วก็
อ่า
จริงๆแล้วก็ เอาจากใจไม่ได้เป็นคนดีนะแต่ก็แอบสงสารนางอะ
อืม
อืม
โดยที่เฉพาะนางบอกว่าเนี่ยเหมือนคลินิกที่นางทำก็ปิดไปเหมือน
อืม
นางไม่มีรายได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอะไรช่วยกันได้
อืม
เราเมื่อก่อนเราก็เคยหากินกับเขา
อืม
อ่ะเราเราพูดกันแบบตรงๆเมื่อก่อนตอนที่เราแบบอยากจะสัมภาษณ์อะไรแรงๆอะไรเงี้ยเราก็เอาเข้ามาแต่ตอนนั้นไปรับปากเขาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ไปรับปากเขาว่าเออเดี๋ยวมามาออกรายการนะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็อุตส่าห์มานั่งรอเราสี่ห้าทุ่มแพรรี่อีกมันถึงบอกว่าแพรรี่นี่หนักกว่ามานั่งรอตั้งแต่ห้าโมงนะ
อ่า
อืม
อืม
เพื่อเพื่อมาออกรายการ
เพื่อแบบมานั่งรอมาคือแต่บ้านไม่ได้เหมือนมานั่งเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ตั้งแต่ห้าโมงนะ
อืม
แล้วเหตุการณ์วันนั้นมันตีสองแล้วมั้งที่เกิดขึ้นตี
อืม
อืม
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งกว่า
ตีหนึ่งกว่า
คิดดูสิแต่ละคนแบบ มันจะต้องโกรธใครว่าโกรธตัวเราเองเนี่ยแหละเราทำอะไรอยู่วะแล้วได้แต่ขอโทษทั้งสองฝ่ายนะก็คืออันนี้จาก
อืม อืม
จากใจจริงทุกอย่างเลยอะไม่ไม่รู้จะพูดอะไร
อืม
อ่ะ
ต่อแล้วอะ
แล้วหลังจากนี้รายการจะยังไงต่อเมื่อกี้เห็นมันบ่นว่าจะไม่อยากทำแล้ว
แล้ว
ก็เหนื่อยอะก็ถามว่าเอาไงต่อวะ
ยังอยากทำ
ก็มันก็ทำสัญญากับบริษัทเขาไปแล้วอะ
อืมอืมกับกับทางพี่ลีน่าเองก็ยัง
อ๋อ ก็ไปต่อ
มาร่วมไหมคะหรือว่า
เขาไม่ได้เป็นพิธีกรนะคะ
จะ อ่า
หมายถึงว่า
เป็นแขกรับเชิญ
จะ
หมายถึงว่าเหมือน มันแก้ปัญหาด้วยการรายการนี้คือ มันไม่มีคิวไปถ่ายที่ไหนด้วยความที่ตารางมันดำ
อืม
fix ทุกวันน่ะจันทร์ถึงอาทิตย์น่ะ
อืม อืม
ทุกคนก็เลยบอกโอเคกองอ่ะ เปิดถ่ายรายการเทปแรกเที่ยงคืนนะ
อืม
คือหมายถึงจบจากรายการสดก่อนแฉก่อนเงี้ย
ใช่
แล้วมันจะมีที่ไหนเขาทำให้เราอ่ะ
อืม
อืม
เสร็จเที่ยงคืนแล้วถ่ายเสร็จตีสามตีสี่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ถึงบอกว่า ก็ได้แต่ขอบคุณแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ
อืม
เราเสียใจไหมครับเราเสียใจไหมด้วยความที่เรา
จะมีการจับทั้งคู่มาเจอกันไหมคะ
ไม่ได้จับไม่ได้จับทั้งคู่มาเจอกันนะคะ
สงสาร อ่ะ
อืมคนละเทปเนาะ
คนละเทป
คนละเทป
อืม
อ๋อ
คือเราถ่ายสองเทปซึ่งแพรรี่เองอ่ะ
ตั้งแต่ อ่า ถ่ายเสร็จไปแล้ว
นางก็น่ารักนะเว้ยคือตอนแรกไป พาแบบไปเยี่ยมเด็ก
อืม
ไปเยี่ยมเด็กพี่ชอตที่เปิดใหม่ด้วย นั่นแหละแล้วก็กลับมาที่บ้านอีก
อืม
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 จริงแล้วก็ นางอุตส่าห์รออ่ะในระหว่างรอก็แบบขนาดเราจับแยกห้องหมดแล้วนะ
อืมก็ยัง
อืมหลังหลังจากนี้พี่มดจะทำยังไงดีกับกับเรื่องที่มัน ในในฐานะที่เราเป็นคนกลางเรื่อง
คราวนี้มันไม่รู้จะทำไงอ่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่ได้เซตแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม
คิดดูดิอยู่กันมาตั้งแต่ กับแพรรี่อยู่ตั้งแต่หกโมงจนถึงตีหนึ่งไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อยู่ดีๆทุกคนหวังดีที่จะช่วยไลฟ์เพราะ product ทาง production ก็บอกช่วยไลฟ์ช่วยไลฟ์เพจหน่อยครับอะไรเงี้ยจะได้มีคนตามเอาง่ายๆเลยแค่ต้องการแค่ว่าโอเคเขาได้แชร์
อืม
ปรากฏว่าไลฟ์มาตั้งนาน ใครจะคิดว่าตอนจบมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มดดำถามในมุมมองของตัวเราที่อยู่ตรงเหตุการณ์ซึ่งหน้าอย่างเอ่อลีน่าจะคุณลีน่าจังก็พูดตลอดว่าเขาทำไปด้วยความเอ็นดูแต่ในมุมมองของเราอ่ะบางคนก็มองว่ามันไม่สมเรามอง
มันทำพูดเขานะ
เออบอกว่า
ลองไปดูในคลิปว่า แม่ โลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้วเนาะ
อืม
มดดำแค่พูดเขาว่าอันนี้พูดกับคุณลีน่าเลยนะว่าโลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้ว
อืม
เมื่อก่อนการด่าคนการเปรียบเทียบคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะดีเนาะมันอาจจะดังสมัยแฉแต่เช้าโอ้ยด่าคนอ่านอักษรย่อนี่ดังจริงๆเช้ามาแต่วันหนึ่งพยายามอธิบายเขาก็จะว่าแม่เรากำลังตกยุคอยู่หรือเปล่า
อืม อืม
อื
ก็ถามนางไปนะ
ม
อืม
ค่ะ
ก็เมื่อวานนางก็เหมือนฟังแต่เช้ามานางก็ไม่ฟังแล้วว่า
อืมอืมอืม
คือตอนนี้เหมือนทั้ง สอง ฝ่าย ก็คือเหมือนอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามโพสต์ต่าง ๆ ว่า ไม่ควรทำแบบนี้ โพสต์ไม่หยุด อะไรเงี้ย
แต่เอาจริงๆถ้าสมมติเอาพูดจริงๆก็ไม่ควรทำอ่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า
ไอการไปกระชะคือปะทะคารมกันสนุกสนานมันว่าโอเค
อืม
อืม
แต่การมดดำว่าถ้าเมื่อวานพูดกันแบบเป็นกลางเลยนะแพรรี่อดทน
ค่ะ
อดทนสูงมากเพราะตอนแรกไปมีการไปไปพูดถึงแฟนเขาไปอะไรเขาอดทนมาตลอดแต่แบบว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เขารับไม่ได้เลยคือการดึงวิก
เขาอ่า อืม
ว่าแบบ
อืม
แม่วันนี้หนูแต่งหญิงแล้วนะอะไรเงี้ยนางก็
อืม
อืม
พูดอย่างเงี้ยแต่ก็มาพูดคุณลีน่าคุณลีน่าจังคุณลีน่าจังบอกทำไมเหรอมันจะคิดมากทำไมอะไรเงี้ยมันเราเราอยู่ตรงกลางก็
อืม
ไม่รู้จะยังไง <chuckles>
เพราะเราก็เป็นคนเอาเข้ามา
อ่า
อืมอืมในในฝั่งพี่มดดำเองหลังจากนี้มันจะได้ทำงานกับเขาอีกไหมคะกับกับทางพี่ลีน่าเองไหม
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสมันก็แหมถ้าวันหนึ่งเราก็เข้าใจนะเมื่อกี้ก็มีคนหลายๆคนบอก
อืม
แต่ก็มันที่บอกว่าวันนี้ที่เอาพี่ลีน่ามาเพราะเมื่อก่อนตอนสมัยเราอยากจะทำรายการแรงๆในยุคที่พวกเราทำรายการแรงๆเราก็ใช้เขาอะไรเงี้ยแค่วันนี้รู้สึกว่าคนลำบากอยู่อะไรเงี้ยก็
อืมอืม
ไม่ได้อยากทิ้งเขา
อืม
ก็ก็ก็เอามาช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไงอันเนี้ยไม่มีใครตอบได้หรอก
อืม หลังจากนี้ถ้าทำงานกันอาจจะต้องมีสคริปต์ให้แกไหม
อาจจะมดดำว่าถ้าจะต้องทำ
อืม
ก็ต้องมีขอบเขตอะ
อืมอืม
อืม
แต่คราวนี้ปัญหาคือ
จะคุมได้ไหม
จะคุมยังไงเออ
จะคุมได้ไหมถูก
เออเออ
เออ
นั่นแหละก็มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยจริงๆ
อืมอืม
อืม
แล้วก็ไม่ได้เซตไม่ได้มาว่าทุกคนก็น่าจะรู้มันไม่ได้เซตอ่ะ
อืม
เพราะหน้าก็ไปกันทุกคนหน้าก็เจือนกันหมดเลย
หน้าเหวอหมด
กูไม่เคยเอ๋ยอย่างนี้เลยในชีวิตจริงๆฮะ
มดดำหน้าเหวอออกเออ
ตอนนี้พี่มดดำยังช็อกอยู่เลยเนี่ยยังช็อกอยู่เนี่ย
คืออย่างน คือในเหตุการณ์ไม่สามารถจับทั้งคู่มาเคลียร์
อืม
ณ ตอนนั้นได้เลยใช่ไหมคะ?
บ้าแพรรี่เขากลับบ้านเลย
เออพอเสร็จแล้วก็กลับไป
อ๋อ
เขากลับเลย
อืม
ก็มันเขาเขาบอกว่าเหมือนแบบเล่นๆกันอยู่อ่ะแพรรี่มาฉันยังบอกว่ามานี่มาเดี๋ยวกูขายทุเรียนให้อะไรเงี้ยทุเรียนทอดของนางอะไรเงี้ยยังเล่นกันอยู่เลยแล้วแบบอะไรงงเนาะบางทีอ่ะ
ค่ะ อา
เออ <chuckles> อ่ะอ่ะ
เออจังหวะชีวิต อ่ะพี่พี่มดดำขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งล่าสุดคุณโมอามีนาเขาบอกว่าเขาออกมาร้องไห้สามวันสาม
อีกเรื่อง โมมินา สามวันสามคืน
โอ้
คืน
กับคำ
ตายบอกคุย
เพราะว่า
พูด
มั่มคุยแอนนาไปแล้วโมเอ้ยลูกไม่ต้องไปเครียดไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรเลย
เออ
อืม
โม
เหมือนเขาเสียใจที่เราไปด่าเขาแรงอะไรอย่างงี้
เสือเหมือนอืม
เออมดดำไม่ได้ด่านะคะ เดี๋ยวก่อนเข้าใจผิดกันใหม่มดดำยังไม่เคยด่านะ
เออเออ
เออ
เออ
โอ้อย่างนั้นเรียกว่าด่าแล้วเหรอ
เออบอกว่ามี
ก็ไม่ได้
มีอะไรแบบให้ไปพูดกับเขาก่อนที่ไปพูดในรายการ
เออเขากลัวแม่โกรธไงเขากลัวแม่โกรธเขาอะไรเงี้ยเขาเสียใจ
อ่า
ไม่เขาไม่ได้กลัวก่อนเขาบอกว่าเขาเสียใจที่ก็นับถือเป็นพี่แล้วพี่ก็ไปพูด
อืม
ไปพูดแทนที่
ออกอย่างนั้น
ไปพูดแบบนั้น
จะพูดกับเขาส่วนตัวก่อนไม่น่าจะไปพูดผ่านทางสื่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ ซึ่งจริงซึ่งจริงในเคสในที่เราพูดไปเราไปเตือนในฐานะพี่
ไปเตือน
อ่
หวังดี
แต่เขามองว่าเราไปว่าเขาออกทีวีกับ
า พูดผ่านสื่อไงเออ
อ่
พี่หนุ่ม
ไม่
า
ก็ไม่ต้องไปก็ไม่ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเป็นบ้าเหรอไลน์ก็มีโทรศัพท์ก็มีไม่โทรมาหาล่ะ
อืม
เออ
เพราะตอนนั้นเขาก็น้อยใจเหมือนว่าเอ้ยทางจริงๆ
เออ
น้อยใจบางคุยกับแอนนาไปแล้วแอนนาอยู่กับมาดามเกือบทุกวัน
พี่ อ่าแล้วยังไงคะเขาร้องไห้สามวันสามคืนนะคะแม่เขาเขาเศร้ามากเรา
อืมอืมอืมแล้วมีโอกาสได้คุยกับเขา
เขาต้องนอนลูกเขาต้องนอนลูก
ต้องปลอบ
เออไม่เห็นแม่ไม่เห็นเออ
บอกอีโม คุณโม
<laughs> อ๋อ
อ่าคุณโมคุณโมคุณโม
ค่ะคุณโมว่าไงคะ
ต้องนอนลูกแล้วอย่าไปฟุ้งซ่านลูกมันผ่านไปแล้วลูก
เออ เออ
อ่า
เออพี่มดพี่พี่มดได้เห็นเขาที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ป่ะคะ
เนาะ ก็งานแอนนาไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
เออ
เออเออขบวนการอะไรกันเหรอ
<laughs>
ก็คุยกันไปจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่
เออเออเอ
ค่ะ
า
อแต่ไม่ได้มีการคุยกันหลังจากนั้นที่สัมภาษณ์
แอนนาคุยกับมาดามทุกวันอะ
อืมแต่แต่โมเองไม่ได้
ยังยังไม่เคยเจอกับโมเลย
อื
อ๋อ
ม
ก็โมก็มาเล่นละครอยู่ช่องวันใช่ไหมล่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าโอเคก็จบไปให้นอนให้น้องไป
อืม จบเรื่องนี้จบ
ให้เขานอน
นอน
ต้องพัก
ต้องนอน
เหนื่อยแล้วมันหลายเรื่องแล้วอะ
เออ เออ
อ่าโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มดดำเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ